สายลุยได้ครับไอทีเท่า นี่ก็เป็นตัวเงินตัวทองของผมครับ <laughs> เอาเข้าไปเลยไอทิศ ดันเข้าไปเลิกๆไหม ดันเข้าไปเลิกๆเลย อ่า เอ็ดพ่อลมรถด้วยของไฟลุกบึมๆใส่อ้อยเพิ่นอีกละ อ่ะ ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว โอ้เช็คล้อหนามาใหม่เนี่ยใส่งานเต็มระบบดีเลยครับ ผิดแต่หลังคาครับผู้ให้พ้นหลังคา ครับไอทิศเฮาโซโล่เลย ขับมั่นขนาดครับว่าสันมา แต่ก่อนเนี่ยมันเลี้ยวยากครับ ฮอดแยกแคบๆนี่ต้องได้โยกนะครับ <laughs> ถ้าบ่โยกนี่บ่วิดครับใส่กำแพงเฮียนคน เรียบร้อยดีเลยครับ เพราะว่ามันเลี้ยวบ่ไปครับของเดิม อันนี้ก็เปลี่ยนสิ้นกระบอกให้ลิกเลี้ยวล้อหน้าสองข้างนะครับ ชุดซ่อม สองพันสี่ ค่าสร้างหกร้อยครับ ก่อนออกมาก่อนมาลงงานเนี่ยก็ อัดจระบีนะครับ ในหลายๆจุดนะครับ ล้อหน้าเผาหน้า โอ้ สายลุยเลยว่ะ โอ้ไงครับเขาใกล้บ่ได้ได้ผมก็ได้ เดี๋ยวภูมิแพ้กำเริบครับ ถ้าเล่นกับฝุ่นหลายๆยังมันแรงเนี่ย แสบขึ้นดังนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ที่ผมออกโรงเรียนมาผมก็มาลุยค่าคือกันครับ วายของแข็งแรงปกติดีนะครับ มันเป็นอาการที่ เรื้อรังแล้วก็สะสมมาโดนครับมันก็เลยเฮ็ดให้แบบ รักษาบ่หายนะครับ ทางที่ดีหลีกเลี่ยงครับก็ฝุ่นเนี่ย เอา <coughs> ดันกลับแล้วครับ เบิ่งไอ้ทิศฮอตโซโล่ครับ นี่ครับ กระเวียนออกไกลๆกับปลอดภัยครับ ประมาณหกเมตรครับหกเมตรเจ็ดเมตรพอดี เดี๋ยวเราก็ต้องได้โค้มหญ้าลงอีกนะครับ ก็ต้องแบบเกรดแบบละเอียดนะครับเอารถแลนโค้มมาเสียนะครับเพราะว่าให้หญ้ามันต่ำลงนะครับเพราะว่าถ้าเรา จุดในแบบสภาพแบบนี้เลยไอ้พวกดอกหญ้าใบอ้อยพวกนี้ครับถึงลมมันกี่ปลิวขึ้นนะครับ ปลิวขึ้นมาใส่อ้อยแปลงข้างๆกันนะครับเดี๋ยว งานเข่าอีก นะครับ โอ้โห สมมาลุยครับครับปีนี้ <laughs> เสียเมฆนี่ก็เฮ็ดงานเข้าใจนะครับ ก็เป็นคนที่มีฝีมือผู้หนึ่งนะครับ เป็นทุกอย่างเลย นะครับ คิดแต่ว่า ลีลาวดีโพดครับ เดี๋ยวจุดออกเฮาค่อยเห็นรูปแปลงนะครับเราก็ จังค่อยเบิ่งนะครับว่าหมองใดมันสูงมันต่ำนะครับเราก็ เคลียร์ลิงให้มันกลมกลืนให้มันหาบมันกามกันไปนะครับ เราต้องเฮ็ดให้มันแปลนก่อนนะครับอันดับแรก นะ เดี๋ยวค่อยพิจารณากันอีกที่ครับ โอ้โห อืมไงครับ <laughs> เดี๋ยวผมที่เฮาโค้มมาในคลิปแรก อี พี แรกนะครับ ดันขึ้นไปรอบสองนี่ก็เปิดเข้าไปในเรื่อยๆครับ โอ้ถอยเสียก็ไปเองจันเนาะแบบนี้เนาะ <laughs> ถอยเสียกลับหลังครับ เอา สายลุยไม่คุยเสียเวลาครับ ไปแล้วครับ อืม หยุดหยุดต้นไม้ซื้อได้เนาะเนาะ <laughs> เดี๋ยวปีนี้ก็ได้อาศัยเพื่อนในหลายๆอย่างแล้วครับไอทีมเมฆเข้า บวชศึกออกมาใหม่นะครับ นี่ครับ เบิ่งสภาพแปลงครับ
พยาปอกูดองเราลูก
อ่ะ
เอาพยาปอดองเราลูก
ไปดันในมามันเป็นนาดีๆแน่นไหม
เออเอาเลี้ยวให้เลี้ยวอยู่แต่ต้องดันไปมันจิกขึ้นก่อนพอดันไม่ได้ เอาพยาปอกูไหม
ใช่ พอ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  ไปลงไปดันข้างล่างเดี๋ยวหาให้ ไอ้ทิศเฮา ไอ้ตีนผีอีกหน่อยครับ <laughs> แต่ว่าเฮาก็เบิ่ง ความเคลื่อนไหวของเพิ่นนำครับ เป็นงานแต่ว่าขับแห้ง รถก็บ่ค่อยพังครับ แต่ว่าหันขับแห้งบ่เป็นงานนี่พังแน่นอนครับ เบิ่งจังหวะตอนออกโตจังหวะ อ่า กระชากนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็มีแต่เสียงสิครับ <laughs> ไปแล้วครับ รถคันนี้ใบมีดติดรถมายังบ่ทันได้เคยถอดได้เพียนะครับ ผมว่าถอดบ่ออกหรอกครับเนี่ย สนิมน่าจะกิน เหล็ก ติดกันไปแล้วครับ เบิ่งไอ้ทิศเฮา ลุยไปเลยครับบุกเบิกไปเลย เนี่ยดินก็เป็นดินเลี้ยงแก้มลูกลังนะครับ ปลูกใส่เดือนตุลาพอดีครับที่แปลงนี้ เพราะว่ามันจะเป็นปลายฝนต้นหนาวครับ มันจะบ่แช่น้ำฝนเกินไป เกิดทุกต้นครับเราหญ้าก็บ่ค่อยหลายนะครับผม แต่ว่าเฮาปลูกแรงๆที่ก็ อาศัยน้ำสาครับสูบใส่เอา สูบใส่แล้วก็ อยากขยายจัดการครับ มันก็ครบปีพอดีนะครับผมครบขวบพอดีนะเวลาฮอดยามตัดมันก็สิ อ่าใหญ่เต็มไว้ของอ้อยนะครับ วันนี้พาเขาเบิ้งครับ คลิปรถไถหาสามเอาเองงาน รถเชฟนี่เป็นคุณปูครับแต่ว่าคันนี้นี่เป็นน้องปู <laughs> เพราะว่าเกิดไล่เลี่ยกันเลยนะครับ อ่านี่ครับ เนี่ยสไตล์คนบ้าพลังครับ นี่ครับ รถไถเฮ็ดให้ ลูกอ้อยนะครับก็บ่ต้องจำเป็นต้องขั้นใหญ่ก็ได้นะครับหาสิบหาเรื่องผมว่ามันก็ครอบคลุมได้เกือบทุกรูปแบบเลยนะครับ ไถควนปั้นปลูกนะครับ เฮ็ดได้เบิดซุอย่างเลยครับ หยอดปุ๋ยพวกนี้ครับ ผมว่า มันตอบโจทย์นะครับรถหาสิบหาแรงขึ้นไปนะครับ ยกหางปลูกได้สบายเลยครับเนี่ย มีรถไถคันเดียวนี่สามารถปลูกอ้อยได้เป็นร้อยๆไร่ครับ ไปนี่ครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับพอกันในคลิปต่อไปนะครับเด้อ สวัสดีครับ